สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคู่ทุกคนค่ะ มาจ้ะ มาทักทายกันตอนค่ำๆ เนาะค่ะเนาะ ป๊าด หน้าคือดำคักแท้เนาะ โอ้ย ขี้ฮ้ายคักคัก คันบ่มีแสงนี่ <laughs> สวัสดีหน่อยลูก ทำอะไร เพิ่นอารมณ์ดีตัวค่ะ เพิ่นมักมาอยู่หม่องนี้ <laughs> พ่อปู่ โซเล ตาปา <laughs> พ่อปู่กับน้องหมาก็กำลังมา โซเล Che fai? Lasciare dentro? <laughs> ไป เดี๋ยวสิพามาเลาะสวนค่ะ มื้อนี้เตรียมอุปกรณ์แล้วว่าสิสับหญ้าค่ะ พามาเบิ่งพริกเบิ่งอีหยังจักหน่อยหลังฝนตกเนาะค่ะเนาะ กำลังงามค่ะ เบิ่งพืชเบิ่งผักเอมมี่จักหน่อย ห่างหายบ้านแล้วคิดฮอดค่ะ อัปเดตลูกสาวค่ะ ลูกสาวป่งยอดอีก โอ้ย กำลังแตกยอดจ้ะ เบิ่งค่ะ เพิ่นได้ปุ๋ยดีจ้ะ เอมมี่ใส่ผงชูรสกับไข่ลงไปเนาะค่ะเนาะ แตกใบเลยค่ะ งามๆ นี่ละค่ะ สูตรบำรุง บ่ได้เฮ็ดสูตรเนาะ แต่ว่าก็บำรุงตามธรรมชาตินั่นล่ะเนาะ เว้าหลายอีกแล้วเอมมี่ นี่ล่ะค่ะ คลิปบ้านๆ โอ้ย ภูมิใจหลาย <laughs> เบิ่งบักพริกค่ะ อยากให้เบิ่งพริก <laughs> โอ้ย งามค่ะ จ้า มาสับหญ้ากันก่อนเนาะค่ะเนาะ สับไปแล้วหน่อยหนึ่งจ้ะ ฝนตกแล้ว หญ้าก็เริ่มขึ้น ผักก็เริ่มงามค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักเนาะค่ะเนาะ เก็บผักไปแกง บ่ทันมีแนวกินอยู่จ้ะมื้อแลง แต่ว่าเห็นผักไว้แล้ว อันนี้ต้นผักขมเอมมี่ก็สิสับเลยค่ะ เพราะว่ามันอันใหญ่ มันหลายแล้วค่ะ เดี๋ยวสิขุดไปฝังไว้ข้างล่างเนาะค่ะ เพื่อเมล็ดเขาเกิดสิได้ โอ้ย แข็งหายค่ะ บ่รู้ว่าเขาจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวเอมมี่จะเอาไปฝังไว้ข้างล่างค่ะ แต่ว่ามีหลายต้นอยู่เนาะจ้ะเนาะ เอาต้นน้อยๆ ต้นอีหยังไปฝังไว้เพื่อเมล็ดเพิ่นเกิด ก็สิได้ร่วงหล่นเนาะ โอ้ย อย่าสิว่าเถาะ หัวฟูค่ะพี่น้อง เอมมี่คันบ่มัดผมนะหัวฟู <laughs> ชุดประจำตำแหน่งค่ะ สกปรกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สับหญ้าอีกจักหน่อยค่ะ หญ้าก็บ่ถิ่มค่ะ สับแล้วก็เคลียร์เข้าไปใต้ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวฝนตกลงมาเพิ่นก็จะเป็นปุ๋ยค่ะ โอเคแล้วแล้ว เดี๋ยวเอมมี่จะพาไปเก็บบักเขือแล้วก็เก็บยอดน้ำเต้าไปเฮ็ดกับข้าวกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเอาไปซั่วเนาะค่ะเนาะ โอ้ นี่ค่ะ ลูกน้อยๆ เนาะค่ะ เหลืองพอกินแล้ว กำลังเหลืองอีกข้างบนนี่ แต่ว่าสิจ่งไว้ มื้อนี้สิเอาสองหน่วยค่ะ สองหน่วยก็สิพอกินดอก คันเก็บไปเดี๋ยวมันจะเหี่ยวค่ะ เอมมี่จ่งไว้สองต้นค่ะ เอาสองต้น <laughs> เว้าผิดค่ะ จ่งไว้สองหมากค่ะ อันนี้กำลังเริ่มเหลืองเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้เหลืองคัก แต่ว่ากินบ่ไหวค่ะ กินสดๆ นี่แหละมันจั่งแซ่บ ทางพุ้นกะดกๆ อยู่ จ่งไว้ค่ะ บัดนี้สิพามาเก็บผักเด้อค่ะ ก็ตัดคลิปยาวๆ แหน่จักหน่อย เก็บอันนี้ค่ะ เก็บยอดน้ำเต้าค่ะ พามาเบิ่งไกลๆ ก่อนค่ะ โอ้ย น้ำเต้าเบิ่ง เครือมันมาฮอดประเทศไทยแล้วจ้ะ โอ้ย เอมมี่สิเด็ดยาวๆ เลยค่ะ นี่หอมแซ่บคือหยังนี่ค่ะ โอ้ เห็นแล้วก็มีแฮงค่ะ นี่ ใบเขาก็เก็บเอาค่ะ แกง ใบอ่อนนี่แกงได้แซ่บค่ะ เอานี่เอาไว้ในดินนี่แหละ พื้นที่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ขึ้นฮั้วแล้วค่ะ โอ้ย อีหยังยุงกัดค่ะ โอ้ย ยุง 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 เก็บกันเลย เอา อันนี้คือสิเป็นหมากแล้ว บ่เก็บมันดอกค่ะ จ่งไว้ เอาไว้กินหมากเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บยอดกันเลยค่ะ ยอดอยู่ทางไหนล่ะบัดนี้ เห็นใบอยู่ อันนี้ก็สิเก็บพี่น้อง โอ้ย นั่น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  อยู่พี้อีก พุ้น ข้างในพี้จ้ะ โอ้ย ดึงลงมา อันนี้มีหมากแต่ว่ามันหลายอยู่ ก็สิเก็บค่ะ อยากกินยอดมื้อนี้ <laughs> มุดเข้าไปพี่น้อง ใต้ต้นผักโขม ผักโขมกะท่วมหัว สิเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ เอมมี่สิได้ตัดเฮ็ดปุ๋ยพืชสดอยู่จ้ะ โอ้ย นี่ล่ะค่ะ ยอดผักยอดหญ้ากับหมุนปลาอันต้นโขม ไอ้ หกหลาย งามคักค่ะเบิ่ง โอ้ย สิเอาจั่งซี่ก็มันยาวโพดค่ะ สิเอาจั่งซี่ละ คันจะให้มันดีก็ต้องเก็บ ใส่กรรไกรตัดมันจั่งบ่ช้ำเนาะค่ะเนาะ ปู่บอกว่าเห็นเห็ดเกิดอยู่ เดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดพร้อมพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวได้แล้ว ข้าวแลง ป้าบัดนี้ ไปเก็บเห็ดกันค่ะ นี่เด้เห็ดนี่ โอ้ เห็ดงามค่ะ มา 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 มาเก็บ เมื่อกี้นี่คุยกับเพื่อนบ้านค่ะ เสียงเพิ่นคุยกันกับแม่ย่าอยู่ รู้สึกว่าสิเฒ่าแล้ว แต่ว่าเอมมี่จะเก็บไปก่อน ไปเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแล้ว เห็ดตรงนี้เกิดประจำค่ะ คันฝนตกเนี่ย มันเฒ่าแล้ว ลืมมาเบิ่งค่ะ พ่อปู่เพิ่งบอกก็เลยว่า เดี๋ยวสิมาเก็บ คันกินได้ก็กิน คันกินบ่ได้ก็ถิ่มเพิ่นว่า จ้า ตอนนี้ก็ตั้งหม้อแกงผักค่ะ น้ำกำลังเดือดค่ะ เห็ดของเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปล้างมาแล้วค่ะ ขาวสวยเลยค่ะ ทางนี้ก็เป็นใบดอกน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ ต้นน้ำเต้า แล้วก็ไปเก็บฟักทองมา แล้วก็ดอกฟักทองบ่ทันล้างอยู่จ้ะ อันนี้ใบอีตู่ค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ กับข้าวของ Ammy มื้อนี้ หุงข้าวคือเก่า บ่ทันได้สุกอยู่จ้ะ โอเค หม้อเดือดแล้ว ใส่ฟักทองลงไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาสุกยากก็สิใส่จั่งซี้ แล้วก็สิใส่เห็ดค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปนำค่ะ โอเค เรียบร้อย ใส่เห็ดลงไปเด้อค่ะบัดนี้ ผักที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย แซ่บๆ นัวๆ จ้ะมื้อนี้ ใส่เครื่องหอมลงไปบัดนี้ ใบฟักทอง ใบแมงลักค่ะ บัดนี้กลิ่นหอมไปทั่วบ้านแล้วบัดนี้ กลิ่นหอมผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ซั่วบักเขือของเฮาก็แล้วแล้วเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ สีสันหน้าตา อาจจะบ่สวยแต่รสชาตินี่สุดยอดค่ะ ผู้ใดบ่มีลองเบิ่งเด้อค่ะ บักเขือขาว จ่งให้เหลือง ใส่แทนบักเขือขื่นได้ค่ะ รสชาติหวานกว่าอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะ กินกับพืชผักรอบบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดพาสต้าให้สามีค่ะ เพิ่นบอกว่าอยากกินพาสต้าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะ กินแบบง่ายๆ จ้า เพื่อนๆ กับข้าวของเฮาก็แล้วแล้วจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้ของสามีพาสต้าจานเดียวค่ะ ของ Ammy สามจานค่ะ ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ เมนูแซ่บๆ วันนี้ มาจ้า ลุยจ้า บ่ถ่าเด้อค่ะ หิวข้าวแล้ว
Potresti metterla in vendita a 1000 dollari.
คำแรกแหกมัน ซั่วบักเขือ หอมปลาแดกห่วยๆ
Se vuoi sono 900.
สุดยอด
No, per 900 non posso. Ok, se cambi idea, hai il mio numero. Ok, se fa un po' di ricerche scoprirà che queste moto valgono un po' più di quello che lui pensa. Certo, non volevo quella Z50.
แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ
Non eri veloce, ma ci stavi bene.
มากินนำกันค่ะ อ่ะ เผ็ด จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยว Ammy ขอตัวไปกินต่อกัน เผ็ดแฮง หาน้ำกินก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ